ที่ผมได้มากก็ ที่เห็นนี่นะครับ ผมก็เอามาลงทุนอัน ซื้อของมาขายจังซี่แหล้วครับ ผมก็มีส่วนหนึ่งก็มีหน่อไม้แน่รับมาจากข้างนอกแน่จังซี่นะครับ แล้วก็เอามาปั่นอันสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่นะครับ มาลงทุน ใส่ พวก เครื่องมันจังซี่นะครับ ลงทุนไปมันก็หลายเติบอยู่นะครับ แต่ที่นี่ส่วนที่เหลือก็เอา มาลงทุนแล้วก็ที่นี่หาลางเทื่อส่วนเหลือก็ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันไปตลาดไปอิหยังมาจังซี่นะครับ มันก็กินไปเรื่อยๆ มันก็ เหลือหน่อยแล้วครับ เหลือหน่อยก็เกือบเบิดแล้วครับ ผม มันส่วนที่เหลือจริง ๆ เลยก็เลยซื้อข้าวสารนะครับ ซื้อข้าวสารพวกน้ำปูน้ำปลาพวกพริกป่นอะไรอย่างจังซี่นะครับ ผม ที่ทางหลวงเขาซอยมานี่ โอ้ดีครับดี ทุน รายได้ทุนค่ากับข้าวทุนอีหยังไปได้หลายอยู่ครับ ผม ก็เลยว่าหมวดเฮามันบ่มีเนาะก็จำเป็นก็ต้องใช้ตัวนี้แหละครับ ผมพึ่งพาตัวนี้นะครับ ส่วนที่ขายของนี่บ่ครับ ผมส่วนนี้ก็คือเอา เจียดออกมาไปซื้อพวกอะไรพวกเครื่องพวกหยังมาผสมกันไป มันก็หลายบาทนะครับ ผม แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเท่าไหร่บ่ฮู้มันกะบ่ถึกนะครับ ผมมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยจังซี่นะมันก็ หลายครับ ผมถือว่าถ้าขาดปุ๊บผมก็เอา ออกมาหมุน หรือว่าถ้ามีกำไรแล้วก็เอาตัวนั้นแช่เอาไว้ในธนาคารอย่างนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาบางที มันไม่ได้กำไรมั่งก็มี เราก็ต้องควักออกมามาซื้ออยู่ซื้อกินอย่างนี้นะครับ มันก็เลยดีครับ มันก็หมุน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 ไปได้เยอะครับ ผม ถ้าถามความเป็นจริง ถ้ามันขึ้นอยู่กับพวกนี้ ถ้าว่า วันไหนหมานๆอะไรทำนองนี้ครับ ก็ รายได้ดีครับ วันตกแบบ 3,000 4,000 ก็ได้ครับผม
มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ก็เราก็ได้ซื้อหม้อหุงข้าวใหม่ พัดลมใหม่ ซื้อของเครื่องใช้แหละเครื่อง สารพัด หม้อหุงข้าวพัดลม กระทะไฟฟ้า ซื้อ รองเท้าให้หลาน ถุงเท้าให้หลานได้ใหม่ไอ้ที่มันขาดเหลือเราก็ซื้อ ค่ะ ใช้แต่ของจำเป็นนะคะ ของไม่จำเป็นเราไม่ซื้อ ของที่เรามีอยู่แล้ว ก็มันก็ได้ใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของดีๆ ที่เราไม่เคยกินเราก็ได้กิน ก็ให้เขาใช้เงินให้เป็นอ่ะเนาะ ซื้อแต่ของมีประโยชน์เนาะ สำหรับตัวเองนั่นแหละ ลูกหลานได้กินได้ใช้ เงินหมื่นมันสำคัญนะคะ สำหรับคนไม่มีนะคะ อย่างป้านี่ไม่มีป้าก็รู้ว่ามันสำคัญ เราจะใช้อะไรเราก็คิด แต่ละวันแต่อะไรอย่างเงี้ย